อ่า สวัสดีครับฮะ วันนี้พบกับผม BuffaloKung ในที่ Zone Four Server BraZil นะครับ ในเกม Zone Four Server BraZil ไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับ ย้ำนะ ไม่ใช่เซิร์ฟไทย เป็นเซิร์ฟ BraZil แล้วนี้จะทำคลิปมาเพื่ออะไรเหรอ มีใครถาม เพราะว่าที่ทำมาฮะ เกิดการมีปัญหากับการสมัคร ไอ ดี เพราะว่าสมัครไปแล้วพอเข้าไปปุ๊บไปยืนยัน มันบอกไม่ได้ พอจะเข้าเกมเข้าไม่ได้ วันนี้ผมก็เลยมาสอนวิธีการสมัครแบบละเอียดเลยกัน มาเริ่มเลยนะครับ อ่า อันดับแรกนะฮะ เรากดไปที่ Hotmail แล้วเรากดไปเพื่อลงทะเบียนเดี๋ยวนี้ อ่า แล้วรอสักครู่นะฮะ ส่วนชื่อ อ่ะ ชื่อก็เป็นผมไม่เป็นชื่อ ชื่อของตัวเองอ่ะ ชื่ออะไรก็ตั้งไปแต่ผมจะตั้งมั่วๆว่า เอาผมตั้งเป็นธนาแล้วกัน ชื่อผมกันธนา ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า อีเมล ก็จะเป็นที่ แต่ต้องจำไม่ได้นะว่านี่คืออีเมลอะไร ผมจะตั้งเป็นว่า อ่า อ่า ผมก็ตั้งเป็นอันนี้นะ <laughs> แปลว่าอะไรช่วยกันแปลด้วย อ่า ไม่ได้ แต่แปลนี้คือไม่ได้นะ แต่ผมก็คิดใหม่ ผมก็ตั้งว่า อ่า อะไรดี ตั้งนี้กัน ธนา อ่า อันนี้นะ แล้วแต่คนนะ อันนี้คือรหัสผ่าน รหัสผ่านเนี่ย ประเด็นเลย ต้องมีภาษาอังกฤษอยู่ด้วย ผมยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ด้วย อ่า นี่นะ อันนี้ก็คือรหัสไปรษณีย์ของแล้วแต่จังหวัดตัวเอง ก็เป็นของผมจะเป็นสองห้าสองห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ วันที่ก็ผมก็ไม่รู้ผมมั่วกัน เออ มั่ว วันนี้มานั่งฟังเพลงกันไหมเนี่ย <laughs> อ่า เพศชาย หมายเลขโทรศัพท์ของคุณจะช่วยให้เราในการรักษาบัญชีของคุณให้ปลอดภัย อันนี้เดี๋ยวเราค่อยแก้ทีหลังก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็น แล้วก่อน เปลี่ยนเป็นอะไรมั่วๆไปเลยก็ได้ อันนี้ใส่ตามนี้นะ อันนี้อีเมลสำรอง แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นว่าธนาอะไร อันนี้ไม่ใช่ อีเมลสำรองคือเป็นอีเมล ถ้าอีเมลไอ้ข้างบนสุดนะครับ เนี่ย อันเนี้ย เราจำไม่ได้ เราก็สามารถใช้อีเมลนี้ได้ แต่แนะนำให้จำอีเมลข้างบนสุดดีกว่า อันนี้เราก็เปลี่ยนเลยธนา อ่า อ่า อย่างนี้นะ ของผมไม่เป็นอย่างนี้ ผม อันนี้คือมั่วๆนะ แล้วเขาบอกว่าเราต้องการตรวจสอบให้แน่ใจว่าบุคคลนี้กำลังสร้างบัญชีอยู่หรือไม่ เขาบอกว่าก็ใส่ตามนี้ไป สาม เอช เอช สี่ ปึ๊บ แล้วกดสร้างบัญชี แล้วก็รอสักครู่นะ ปึ๊บ มันจะขึ้นหน้า เดี๋ยวจะขึ้นหน้า อ่า นี่ มันจะขึ้นหน้าอย่างนี้ แล้วจะเขียนว่าเพิ่มอีเมล address ใน Outlook เพื่อส่งรับอีเมลคุณเนี่ย อ่านตามนี้ปุ๊บ เราก็กดว่าข้ามไปก่อน แล้วกดนี่ปุ๊บ เน้นนะต้องจำอีเมลให้ได้นะว่าอะไรนี่แล้วเราก็มาตรงนี้ อันนี้คือแบบว่ากดเปิดใช้แล้วนี่เรามาที่ลิงก์ Zone Four ลิงก์สมัคร แล้วก็ ไอ ดี เลย ไอ ดี แล้วก็เป็นอันนี้ปุ๊บอ่ะสมมติผมจะตั้งวันนี้ อันหน้า อ่ะอย่างนี้นะ อันนี้คือ ไอ ดี ผม พาร์ทก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ อ่า อ่าอ้าวชิบหายตั้งพาร์ทผิด <laughs> อ่านี่อันนี้คือพาร์ทผมนะ ผมไม่บอกพาร์ทนะ <laughs> อันหน้าอะไรวะ ผมลืมแล้ว ฮานาซ่าหนึ่งสามสี่ห้าหกหรือเปล่า แล้วก็ใส่นี้ไปนะ M A I R C O M อะไรนะ ผมขอเบาเพลง อ่า เบาอ่าแล้วผม ใช่ไหมเสร็จแล้วก็กดไปดู แล้วถ้าเราเพื่อว่าเฮ้ยสมมติเรากลัวรหัสผิด กูอีเมลจำไม่ได้แล้วนี่ เราก็กดออกบัญชีระบบแล้วก็ไปเข้าที่ Hotmail ใหม่ แล้วก็อันนี้ แล้วก็รอ แล้วก็ลองใส่ใหม่ดู อ่ะอาน่าซ่าสามสี่ห้าหก ปึ๊บ อ่า ผมจำได้ละ อันนี้ อ่า แล้วก็ใส่ตามนี้ไปเลย ใส่อีเมลเหมือนกันนะ อันนี้ต้องเป็นอีเมลที่ ต้องเป็น Hotmail นะ Hotmail ที่จริง แล้วก็ ขออนุญาตเปิดเพลงสักครู่นะครับ แล้วก็ไปนี้ อันนี้คือวันที่ วันที่จะเป็นบรรทัดแรก อ่ะเราวันที่อะไรเกิด ผมเกิดวันที่ยี่สิบห้า อ่า เดือนไหน เดือนห้า อ่าก็ใส่เดือนห้า พศ สมมติหนึ่งเก้าศูนย์เก้าห้าห้า ก็ใส่หนึ่งเก้าห้าห้า แล้วตรงนี้คำว่า เอส จะดูเป็นภาษาบราซิลผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าคืออะไร <laughs> ไม่เข้าใจภาษามัน งง อ่ะแล้วก็กดเลือก ปึ๊บ อันนี้คือเป็นเมือง เมืองไหนก็ได้ เราก็ใส่ไปเลย เมืองนี้นะ แล้วกดติ๊กถูกปึ๊บ แล้วก็ใส่ตรงนี้ ก็ใส่ตามเนี่ย ใส่ตามมาเลย อาร์ เอ สอง เจ็ด อาร์ เอ สอง เอ็ม อี ปึ๊บ แล้วกดตรงนี้ ติ๊กตรงนี้ปึ๊บ เน้นย้ำนะ กดตรงนี้นะคำว่า Envia นะ ไม่ใช่กดคำว่า Can Clear นะ ต้องกดอันนี้นะปึ๊บ มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ นี่ อ่ะ มันจะขึ้นเป็น for อะไรเนี่ย for favor active ผมก็อ่านภาษาบราซิลไม่ค่อยออก อ่ะ ปึ๊บ นี่ เราไปที่ Hotmail ปึ๊บ มันจะมีข้อความตรงนี้เด้งมา เรากดเข้าไปเลยปึ๊บ เราอย่ากดลิงก์นี้นะ ถ้าเรากดลิงก์ข้างล่างเนี้ย เราจะใช้ไม่ได้ เราไปกดลิงก์ข้างบนเนี่ย ตรงวงกลมเนี้ย เนี่ยที่ผมบนไว้เนี่ย เราไปกดลิงก์ตรงนี้กดไปปึ๊บ มันจะขึ้นเป็นหน้าจอ อย่างนี้นะ นี่ มันจะขึ้นว่า อ่ะ cover นี่ อ่า อันนี้คือได้แล้ว อ่ะ ลองไปเข้าดู อ่า แล้วผมออกเกมปุ๊บ กดล็อกอินใหม่ แล้วกดใส่รหัสไป อ่า แล้วผมใส่รหัสอะไรวะผมลืม แป๊บนึง <laughs> อ่าอำนาจว่าจะตัวนะปึ๊บ นี่ปึ๊บ นี่รหัสก็จะเข้าได้ เราก็สร้างชื่อเลย อ่าสร้างชื่อเลย สร้างชื่อเลย Thailand Voice Thailand Voice กัน แมวแมวชื่อไม่เท่นี่ I T T H A I R A N D Thailand Voice V O I นี่ไม่รู้ปุ๊บแล้วกด แล้วบทอะไรนะเคลียร์เหรอผมก็ไม่เข้าใจภาษามันนะ อ่านไม่ออกอ่ะ เรากดไปเลยปุ๊บนี่คือนี่รหัสเราใช้แล้วเรากดออก แล้วจะเล่นยังไงก็เล่นไปปั๊ม วี พี ก็เดี๋ยวแล้วผมจะชวนเข้ากลุ่ม อ่าพอเสร็จนี่จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือสมัครได้นะครับ เน้นย้ำต้องเป็น Hotmail ที่สมัครนี้แล้วก็กดตรงนี้นะ อ่า แล้ววิธีดาวน์โหลดนี่ นี่คือวิธีดาวน์โหลดนะครับ ให้กดโหลดที่ตรงนี้คำว่า ดาวน์โหลด ดูโจโก้โจโก้เฮียอะไรรู้ <laughs> Zone Four เวอร์ชัน สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดสามหก เอ็ม บี นะฮะ เมกนะฮะ เอ็ม บี ได้แหละ ไม่ใช่ไม่หรอกเนี่ย กดโหลดไปปุ๊บ อ่า แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำลิงก์ ลิงก์กลุ่มนี่ จะเป็นกลุ่ม Zone Four Serv BraZil เลย ผมได้สร้างเอง นี่นะฮะ Zone Four Serv BraZil นี่คือ Zone Four Serv BraZil ของผมเองก็เดี๋ยวผมจะ มีนู่นมีนี่เขาจะนัดกันปั๊ม พี วี พี ปั๊มอะไรนั่นนี่ แล้วก็สามารถศึกษา มีอะไรเข้าใจนี่มาปรึกษาคนนี้ได้คนหนึ่ง นี่พี่แตนก็มาปรึกษาเขาได้ เขาก็เก่งถ้าแต่ก่อนโหลดอ่ะต้องปิดสแกนไวรัสด้วยนะ ไม่งั้น เล่นไม่ได้หรอก ต้องปิดสแกนไวรัสก่อนโหลด นี่ต้องอย่างนี้ หรือใครจะปรึกษาผมก็ได้
นี่
หรือจะปรึกษาพี่แตนก็ได้
เรื่อง น้องชายผมเองครับ ไอ้แจ๊ดมันเป็นลูกของอาศัก
นะครับ ยังไง วันนี้
อาศักเนี่ยเขาก็มีอาชีพเป็นช่างสัก
ผมก็ขอจบ
แถมบ้านเขายังมีสวนกล้วย
การสนทนา
พอว่างๆ ก็ชอบสักลูกเล่นไปเรื่อย
และการแสดงคลิปไว้เท่านี้นะครับ
พอมันอายุสิบแปด สงสัยพ่อจะเบื่อหน้ามัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ๊ายบายครับ
ก็เลยเฉด
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
บ้าน
Zone Four
ต่างประเทศ
BuffaloKung by เซิร์ฟ BraZil ครับ
ดูแลตัวเองด้วยล่ะตั้งใจเรียนนะ
อ่ะ ครับ
และอย่าให้รู้ว่าติดหญิงล่ะ
อ่า